ช็อกเกอร์เต็มเลย หยี
ออกขวาไปก่อน อ้าว ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาโอ้
ไม่ต้องปากเดียวก็พอมั้งเนี่ย
ปากเดียวไหมเนี่ย
โอ้
เออ
ยแล้วปลาช็อกเกอร์อยู่ตรงเนี่ย
ปลายังเหลืออยู่บานเลย
ว้าว
โอ้ เอาเข้าในเลยโอ้ยนี่ช็อกเกอร์ที่ลอดอวน เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เหมือนจะเจออะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหน นี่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 
เราคาดการณ์ว่าจะเป็นชะโด
เออ คิดว่าน่าจะเป็นชะโดนะครับมันอยู่แนวน้ำตื้นนะฮะ
เพราะว่ามัน
เหมือนมันน็อกหรือมันอะไรเนี่ย มันอยู่นิ่งๆเลยแล้วหลังมัน เลยหัวขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ลายเลย
เออ ใหญ่ด้วยนะ
ลายเขียวเลย
แล้วคือเด็กๆกำลังไปครับ กับสวิงหนึ่งอัน น้ำมันอาจจะร้อนเนาะ เฮ้ย มีโอกาสเฮ้ย
เป้า
ใกล้แล้ววะ ใกล้แล้ววะ เฮ้ย
มันน็อก
สุดยอดแล้วโคตรใหญ่เลย
มันน็อกใช่ป่ะ
ของแท้
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
นี่ครับบึงบางเลนน้ำแห้งนะฮะจริงๆหลายๆคนรู้แล้วนะครับแล้วก็คลิปที่แล้วเรามาลองจับปลากันด้วยการใช้สวิงใช้อะไรเงี้ย
ช้อน
ไล่ช้อน work ไหม
ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ
อ่าคลิปนี้หวังว่าจะได้เรื่องวันนี้เราไปซื้ออะไรมา
ซื้อแห่มาใหม่เลย
อ่าแหใหม่เพราะแหเก่าขาดหมดแล้ว
ใช่
เราจะเอาปลาออกทั้งหมดนะครับที่บึงบางเลนล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ลากปลาใหญ่ออกหมดแล้วที่เหลือน่าจะเป็นแบบปลาเล็กๆน้อยๆปลานิลอะไรเงี้ยเออแล้วก็อาจจะมีแบบปลาอะไรแปลกๆเดี๋ยวลองดูวันนี้เราจะลองใช้แหดูนะครับนี่ครับบางจุดนี้ก็
ใช่ค่ะ พวกลูกปลานิล
เช้าๆมานี่นกประมาณพันห้าร้อยกว่าตัวนะฮะมาเดินกินบุฟเฟ่กันตอนนี้ไปนอนพักผ่อนกันแล้ว
หอยเยอะมาก
ใช่ใช่มันน่าจะเดินกินหอยไหมหรือว่ากินปลาด้วย
ใช่ กินหอยค่ะ
อืม
เพราะหอยที่นี่เยอะมาก
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะใช้ขนมปังนี่แหละอ่อยเนี่ยมันยังพอมีเหลืออยู่ปลานิลน่ะ
ลูกปลานิล
แล้วก็เราจะเอาปลาขึ้นมาไปทำแดดเดียวให้หมดนะฮะ
เพราะหอยยังมีปลาช่อนอยู่ด้วยถ้ามันเป็นเลนๆอ่ะ
ปลาช่อนมีสิ
เพราะว่าลากไม่ติด
เดี๋ยวรอน้ำใสๆก่อนเดี๋ยวแบบว่าเอ่อให้ปลามันปรับสภาพกับน้ำน้อยๆอย่างเงี้ยอาจจะแบบตีกบยางได้ไหม เออ อ่อยไปก่อนอ่อยไปก่อนมันจะเข้ามาไหมน้ำมันตื้นนะ
เฮ้ยนี่ไง
มาอยู่มาอยู่
มาแล้วมาแล้ว ขึ้นแห่รอเลยนี่ไงหูถ้ามันบานนะ
เต็มถัง จะได้เรื่องไหมเตอทอดเป็นเหรอ
ห้ามขำทำอะไรจริงจัง
ล่าสุดนี่ทอด ทิ้งผู้หญิงมาแล้วไป
มันบาน
เชือกพาดไอ้โต้อีก
โอ้
โอ้ย หิว
โอ้เฮ้ยมีปลา
ต้องหิวแล้ว อืมมันต้องมีอยู่แล้วอ่อยขนาดนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี โอ้ยเยอะเยอะ
เต็ม
โอ้ยยังเหลือปลายังเหลือเต็มเลย
ต้องลงไหมต้องลงไปข้างล่างไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ลงไปข้างล่างไหม
นี่ขนาดไม่บานนะ ต้องลงไม่ลงมันก็คูดหินอีก
เฮ้ยใช้สวยๆก็ยังมีเยอะ
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
สวย
ใจเรื่องเฮ้ยลงลงไปข้างล่างไปขึ้นไปขึ้นตรงนู้นเข้าไป ยกขึ้นมาเลยใช่ป่ะ เอ็นเอ็นดิเอ็นเอ็นดิปลาออกปลาออกแหหมด
นี่นี่คือที่มันลอดอวนเหรอ
อุ้ยช็อกเกอร์ก็ยังมีอ่ะ ใช่มันลอดอวน
ไม่ขึ้นหรอก
โอ้โหจะขาดไหมเนี่ย
ต้องลง
ช็อกเกอร์เต็มเลย
หยี
ออกขวาไปก่อนอ้าวยกขึ้นมายกขึ้นมาโอ้โห
พี่ตั้งปากเดียวก็พอมั้งเนี่ย
ปากเดียวไหมเนี่ย เออ
โอ้ยแล้วปลาช็อกเกอร์อยู่ตรงเนี่ย
ปลาเหลืออยู่บานเลย
อ้า
โอ้ เอาเข้าในเลยโอ้ยนี่ช็อกเกอร์ที่ลอดอวนมีแต่ตัวน่ารักน่ารักเอาไปเลี้ยงเปล่า
ไม่เอานะ ไม่เอา
เนี่ยเนี่ยไซส์ที่ลอดอวนหมดเลยเนี่ย เพราะแหเราสี่เซนอวนอาจจะมากกว่านี้หกเซน เอาขึ้นมานู่นเลยไป
แล้ว
ปากแรกครับได้ห้าแต้มครับ นี่ต้องเซียนหมิวครับ
อ้าวไหนปลาไปไหนหมดละ มีปลาไหมเนี่ย
ปลาน้ำขุ่นเต็มเลยเนี่ยไม่ทอดสักทีแล้ว ไป กำลังดีเนาะสี่เซนเนาะกับปลาไซส์นี้
ติดหมดอ่ะพี่
โอ้โห
อุ้ยยี่สก
เฮ้ยมียี่สกด้วยยังเหลืออยู่เหรอ สวายนี่น่าจะไม่เหลือแล้วมั้งเนาะ โอ้บานเลยอะฮะ
หนาหนา
เออมีทับทิมด้วย
เฮ้ยมีทับทิมด้วยเหรอ เฮ้ยพี่ตั้มมีทับทิมด้วย
มีมีเคยปล่อยเฮ้ยแต่นานมากแล้วนะ
ขอโทษโทษ
หาพี่
โต
อุ้ย
โต
ไปข้างในเลย ติดติด โหเต็มเลยครับนี่ทอดทีหนึ่งนี่เป็นสิบโล
ทำไมพี่แม่ขอลากไว้ให้หมดเลยปลานิลเนี่ยเลยเต็มเลยนะทุกไซส์ด้วย
โอ้โห ราคามัน ไม่ค่อยดีไง
แพงใช่อ๋อ
เออ เนี่ยคือไซส์แบบเนี้ยไซส์แตกไซส์อย่างเงี้ยไซส์เล็กๆไซส์น้อยเนี่ยบางครั้งเขาตีให้ห้าบาทหกบาทใช่ไหมล่ะเราก็แจกชาวบ้านดีกว่าหรือไม่ก็แบบทำเค็มไว้กินกันยาวๆดีกว่า
เขาจะคัดใช่ไหม
นี่ครับมีเยอะมากน่าจะเหลือเป็นตันเลยมั้งเนาะ อืม
ปลาตะเพียนไม่มีเลยเหรอ
ไม่ค่อยมีเพราะไม่เคยปล่อย
อ๋อ แต่ปลานิลเนี่ยคือเยอะมากลูกๆออกไปหมดหมดเลย
ใช่นี่นี่ถือว่าเป็นปลาฟรีเลยแหละมันออกเอง อ่ะเดี๋ยวมาลองทอดแหตรงนี้บ้างครับ ปล่อยไว้ละสักพักหนึ่ง เมื่อกี้เหมือนเห็นสวายขึ้นด้วยเนาะ น่าจะยังพอมีเหลือนะแต่ไม่เยอะละ
A few moments later.
เอฟ ซี ครับตอนนี้เหมือนจะเจออะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนนี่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 
เราคาดการณ์ว่าจะเป็นชะโด
เออคิดว่าน่าจะเป็นชะโดนะครับมันอยู่แนวน้ำตื้นนะฮะเหมือนมันน็อกหรือมันอะไรเนี่ยมันอยู่นิ่งๆเลยแล้วหลังมัน
เพราะมัน
เลยหัวขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ลายเลย
เออใหญ่ด้วยเนี่ย
ลายเขียวเลย
แล้วคือเด็กๆกำลังไปครับกับสวิงหนึ่งอัน เจ้าตือ
เฮ้ยเอามันตื้นเหรอ
เออ
ค่อยๆนะ
ไปไหนแล้ววะ
ต่อเอาให้ได้
ยังอยู่นะ เนี่ย
ต่อค่อยๆ
น้ำมันอาจจะร้อนเนาะเฮ้ยมีโอกาสเฮ้ยใกล้แล้ววะ
เป่า
ใกล้แล้ววะ เฮ้ย
มันน็อก
สุดยอดแล้วโคตรใหญ่เลย
Run.
มันน็อกใช่ป่ะ
ของแท้โอ้ย
เป่า
ทีเด็ด
เป่ามันเป็นหรือมันน็อก
เป็นอยู่
ว่ายน้ำอยู่เลย เนี่ยแต่มันมันไม่ดิ้นไม่อะไรเลยเนาะ พอดีเลยดีกว่าปล่อยให้มันตาย
ใช่
โอ้โห โหนี่ เอฟ ซี คิดว่ากิโลเปา
มีสามสี่ได้พี่
เนาะสามสี่ได้เลยเนาะ มันมีปลานิลให้กินทุกวันน่ะอ้วนสมบูรณ์มากเลยครับนี่ดูความยาวครับขึ้นมายันเอว โอ้โห วันนี้เราใช้เหยื่ออะไร
เหยื่อสวิงครับ
สวิงแก้คัน <laughs> อยู่ๆก็ให้จับเฉยเลยครับ โอ้เดี๋ยวเอาไปทำอาหาร โอ้ โห
เฮ้ยเซ็กเลย
อีกปากเดียวพอ แค่นี้ก็กินได้เป็นอาทิตย์แล้วอุ้ยสวยงาม โอ้โห เอาไปสิบคะแนนอุ้ยเต็มเลย
นี่มันเบาๆอ่ะ ยี่ส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยไปเลยเร็ว ตอนนี้จะซื้อเลยอ่ะ โอ้ยยี่สิบ
ใช่วะ
ยี่สกบางตัวก็ขาวๆบางตัวมันก็แดงๆเนาะมันแล้วแต่พันธุ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่ว่ะ ปลาจีนในเก็ตเล็กดิ
ถ้าเธอจะจุ๊บมึงอะมึงกลัวปะ
มึงกล้า
อืมเดี๋ยวไปก่อน พี่หมิวบอกว่ากลัวอะไรนะกลัวปากปลาช็อกเกอร์เพราะว่าปากเขาเป็นยังไงนะไหนดูดิดูดิ
มึงเขาไอ้ดุดคิดใคร
เนี่ย ปากเหมือนคนเลยนะจริง <laughs> จริงเหรอ กล้าไหมไปตื้อ จุ๊บปากโชว์ <laughs> ดีดี กล้าเปล่าเธอฮะ
ไอ้กะ
เฮ้ยกล้าเหรอโอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดเลย กล้าไหม เอ้ย โอ้เต็มถังเลยครับอันนี้ก็ชะโดนะครับถ้าพูดได้จะพูดว่า
ชะโด
นี่โหชะโดโดนทับเลยชะโดถ้าพูดได้นี่จะพูดพูดว่าไงตอนนี้
โอ้โหเหยื่อเต็มข้างตัวเลย
<laughs> มีแต่อาหารกูเต็มไปหมด
แต่กินไม่ได้
<laughs> ทำไม
ใกล้แล้วมันใกล้ขิดแล้ว ท้องมันแดงแล้ว
<laughs> เออ น่าจะเป็นตัวที่เมื่อวานลากอวนติดนะเมื่อวานลากอวนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เห็นคนที่ไปนับไปจดปลาเนี่ยเขาบอกว่ามีชะโดเอ่อติดอยู่ตัวหนึ่งประมาณนี้แหละ สามสี่ โลนี่แหละแล้วก็ปล่อยกลับไปเนี่ยพอปล่อยกลับไปเนี่ยบางครั้งเขาอ่อนแรงเขาอ่อนล้าปล่อยกลับไปก็อาจจะไม่รอดนะสู้เอาไปทำอาหารดีกว่า นะก็คลิปนี้สรุปแล้วโอ้โหได้ทีเด็ดเลยครับได้ชะโดตัวนี้ขึ้นมานะแล้วก็ปลาไปกินอีกน่าจะได้เกือบเดือนนะแล้วก็ช็อกเกอร์นี่เดี๋ยวให้พี่หมิวไปทำลาบกินนะ
no no no
อ่ะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย
จริงๆมีให้ทำคอนเทนต์นะมีแบบว่า
ปลาช่อนด้วยเห็นเห็นปลาช่อนจิบอยู่
เออ ปลาช่อนจีบอยู่เดี๋ยวรอน้ำแบบ ใสๆหน่อยเนาะลองหาผลงานกัน
ตี ใช่ค่ะ